สวัสดีครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนา บรรยากาศยามมื้อแลง เบิ่งกล้วยดูพี่น้อง กล้วยหน้าฝนก็สิไคแหน่จักหน่อยนะครับ ก็พอได้เฮ็ด หน้าฝนมันก็สิเขียวจักหน่อย กล้วย หาเวลาว่าง ผมก็ค่อยลงมาปลูก ก็พอได้อยู่เถียง ก็มีปลา นี่อนุบาลปลานิลไว้ครับ บ่ทันได้ปล่อยดอก นี่สระมีสองสระนะ หน่วยนั้นปลาค่อยใหญ่ครับ มาเบิ่งตรงนี้ ที่แรกว่าจะลงกับปลาเข็งปลาค่อ พอดีน้ำมันมาก็เลยบ่ได้ปล่อย ครับ ต้นกล้วย กล้วยหน้าฝนก็สิไคแหน่พี่น้อง แต่ว่ายามแล้งนี่ก็บ่ต้องถาม ครับ บ่ได้น้ำก็ใบก็เหี่ยวก็แห้งคือกันล่ะครับ นี่ข้าวเจ้า ข้าวเจ้ามะลิ มะลิใหญ่ แต่หว่านไว้ 4 ไร่ นี่ครับ ตรงนี้ผมก็เฮ็ดได้ 2 ปี สิเข้า 3 ปีแล้วครับ เพิ่งมีเวลาลงมาเบิ่ง เบิ่งดูครับพี่น้อง เป็นตาอยู่อยู่บ่ เลิกงานก็บ่ได้มา ลางมื้อก็ได้มาศุกร์เสาร์อาทิตย์แหละครับ มาอยู่ไฮ่อยู่สวน พาเดินรอบๆ ก่อน ช่วงหนึ่งงานยุ่งก็บ่ได้ลงมา ก็เลยหกจักหน่อย ปูปลาก็บ่ได้นอนเฝ้าแล้วครับ เทวดาเฝ้าให้ เหลือก็ค่อยได้กิน นี่ก็ข้าวเหนียวครับ งามบ่พี่น้อง เดี๋ยวผมพาลงไปเบิ่ง เบิ่งเอา พอได้บ่พี่น้อง หว่านเอาครับ บ่มีเวลาดำ ทางนี้ก็ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าบ่ค่อยงามหรอกครับ ปีกายก็ได้ดำเอาอยู่ ว่างก็ค่อยมาเฮ็ดเนาะ มีงานประจำ ก็พอได้เบิ่งได้กินแล้วครับ